คะ <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจะไปโรงอาหารกันนะคะ พอดีวันนี้ KruFai เป็นเวรโรงอาหาร แล้วก็เรามีสอนบ่ายหมดเลยทั้งสามคาบ เราก็น่าจะไปทานข้าวที่โรงอาหารด้วยนะคะ มีความอยากเข้ากล้องอ่ะนี่อ่ะอ่ะไหน ไป เดี๋ยวเราจะไปโรงอาหารกันนะคะทุกคน สวัสดีลูกได้อะไรอ่ะ มีความเขิน เราจะมาตรวจเวรกันนะคะทุกคน ตอนนี้เที่ยงตรงเลย อันนี้ก็จะเป็นโรงอาหาร นี่จะเป็นค่าพักของนักเรียนม.ปลายนะคะ มีความรู้แล้วว่าครูถ่ายวิดีโอนะคะ เขินเขิน เนื่องจากว่าเราเป็นเวรโรงอาหารนะคะ แล้วก็ตอนเที่ยงเรามีสอนสามคาบนะ ฉะนั้นตอนเที่ยงเราน่าจะหาข้าวกินที่นี่เลยนะคะ ปกติเราจะไม่ค่อยได้มานั่งกินตรงนี้ เพราะว่าเราจะแบบว่าให้เด็กๆนั่งกินอะไรอย่างเงี้ย เออ บางทีแบบเขาเห็นครูมากินเขาก็จะแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะให้เด็กแบบนั่งทานสบายเลย แต่วันเนี้ยเรามาตรวจเวรโรงอาหารดูแลความเรียบร้อยนะคะ ก็น่าจะทานที่นี่เลย นี่ชุมนุมยูทูบเบอร์ของเรา กินอะไรอ่ะลูก
กินนมค่ะ กินแค่นมมาแล้วค่ะ
กินแค่นม อิ่มเหรอลูกอยู่ท้องเหรอ อิ่ม ครูก็เลงผลไม้ไว้แล้ว คือข้าวยังไม่รู้จะกินอะไรแต่กินผลไม้ไว้ก่อนนะคะ นี่ล่ะลูกกินอะไรคะ
เอ่อรอเพื่อนมาซื้อค่ะ
พาเพื่อนมาซื้ออ่ะแล้วหนูไม่กินอะไรเหรอลูก
ไม่ค่ะกินแต่น้ำกับกับข้าว
ป้าดเป็นจะสวยเป็นจะผอมไปนาแท้ละ อันนี้คนสวย
ผู้ขาย
อันนี้ข้าวเที่ยงไหมลูก
ค่ะ
กินข้าวอยู่ไหมเนี่ยหรือกินขนมแล้วอิ่มเลย
อันนี้ข้าวค่ะ
โอ้โห
ขายไปทางทุกขุนค่ะ
ไหนนั่งไหน
นั่งนั่งนี่
จ้า ทุกคนตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะ เรามาหาผลไม้ก่อนเลยนะคะ เอาแตงโมจานหนึ่งนะคะ พกเงินมาสี่สิบ นี่ค่ะ ค่ะ ได้แล้ว ที่น่าจะเป็นข้าวเที่ยงของเรานะ เรายังไม่ได้ข้าวนะคะ ได้ผลไม้ก่อนนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ <laughs> แสดงถ้าครูยืนถ่ายอย่างนี้ไม่พากันไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะกินลูกกิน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  สัปดาห์ที่แล้วนะ เรากินข้าวกะเพราไข่เจียวนะคะทุกคน วันนี้เราจะได้เป็นแตงโมนะคะ เจอแล้วมูมีกินอะไรลูกข้าวเที่ยง สวัสดีค่ะธรรมะสวัสดีค่ะ ยังไม่รู้เลยเหรอลูก เนี่ยครูได้แตงโม มา มาแตงโมก่อน
อืมมันจะมันต้องมันต้องรุ่นมันต้องอยู่ของมัน มาให้เลยจริงใจ
อันนี้บอกให้เฮาฟังว่าขับมอไซค์ ไปฮอดบันไผ่ขอนแก่นค่ะ ตอนนี้อยู่หนองวัวซอค่ะ ไปซื้อนก
ไปอยากลงยูทูบเป็นหลายคน
เอาลง YouTube แบบนี้ลูก
พูดขายยาก่อน
<laughs> เอามันน่ารัก น่ารักดี
ไม่รักค่ะเหนื่อยมาก
จริงคนอ่ะ ไปกลับอีกกี่ชั่วโมงอะ
ค่ะไปสี่ชั่วโมงค่ะกลับสองชั่วโมง
เอาทำไมขากลับเร็วกว่า
อันหลงทางอยู่ค่ะค่ะไปหลงทางอยู่
อ๋อ ตอนไปน่ะหลงทาง
ใช่ค่ะ
สี่ชั่วโมง
กลับเลยไว้ค่ะความคู่มาก
อันนี้เป็นวิธีการกินไอติมแบบใหม่นะคะทุกคน ก็
อุ้ยช่วยเพื่อนแบบแก
<laughs>
แสดงว่าออกทางอันอุดรไปบ่เป็นที่หนูได้เขาทางหนองบัว
ทุกคนคะและนี่ค่ะก็คือ my lunch ของเรานะคะ ข้าวเที่ยงของเรากินอันนี้น่าจะพออยู่ท้องนะคะ รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากกินข้าวเลยอ่ะ กินอันนี้แทนละกัน นะ แตงโม อร่อย